ตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1108 ซึ่งในตอนนี้มีชื่อตอนว่าได้ยินหรือเปล่าโลกใบนี้ โดยที่เริ่มเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องราวที่เดวอนเนี่ยถามแวนอก้านะว่าเจ้านี่เป็นใครกันแวนอก้านะก็เลยตอบกลับไปนะว่าเขาคือผมเปียกคาริบูคาริบูก็เลยรีบตอบทันทีนะว่าถูกต้องเพราะฉะนั้นได้โปรดหยุดเล็งปืนมาทางนี้จะได้หรือเปล่าแวนอก้าก็เลยตอบกลับไปนะว่าแกนะเป็นโจรสลัดสินะแต่ว่าที่นี่คือเกาะของรัฐบาลโลกแล้วก็มีคนมากมายที่ต้องการหัวกัปตันของพวกเรา คาริบูก็เลยรีบพูดทันทีนะว่าเข้าใจผิดแล้วและถ้าเกิดว่าพวกนายฆ่าฉันที่นี่นะที่ได้ตัดหัวพวกนายทิ้งแน่ แวนอก้าก็เลยตอบกลับไปนอกขนาดนั้นเชียวแล้วทำไมมันถึงจะเป็นแบบนั้นล่ะ คาริบูก็เลยบอกกลับไปนะว่าฉันมีข้อมูลที่มีคุณค่ามหาศาลมันคือข้อมูลที่หาได้ยากมากโดยที่คาริบูนั้นก็ได้คิดในใจนะว่าข้อมูลนั้นคือข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธโบราณที่ไม่เชื่อของเทพเจ้าอย่างแรกนั่นคือพลังอันน่าสงสัยของเจ้าหญิงเงือกชิโรชิและก็อย่างที่สองนั่นคือปูตันที่ในตอนนี้มันหลับไหลอยู่ที่ด้านใต้ของประเทศวาโนะและในตอนนี้มีแค่2ฝ่ายเท่านั้นที่รู้นั่นคือฝ่ายแรกเนี่ยคือเหล่าลูกเรือกลุ่มหมวกฟางและก็อีกฝ่ายหนึ่งนั่นคือฉันคนนี้ คาริบูก็เลยพูดออกไปนะว่าถ้าเกิดว่าคุณนะพาฉันไปเจอกัปตันแล้วก็ฉันจะยอมบอกข้อมูลพวกนั้นฟรีๆและฉันแน่ใจนะว่าเขาจะต้องพอใจแน่เพราะฉะนั้นแค่พาฉันไปด้วยก็พอ ตัดภาพไปที่ทางด้านชายฝั่งเราจะได้เห็นนะว่าเหล่าเปซิฟิต้าเนี่ยใช้ bubble shield ในการป้องกันปืนใหญ่ทหารเรือ ซึ่งเหล่าทหารเรือนั้นก็ต่างตกใจแล้วก็เสียขวัญเพราะว่านอกจากเหล่าเปซิฟิต้านั้นจะป้องกันได้แล้วพวกเขายังจมเรือของรัฐบาลโลกไปหลายลำอีกด้วยเหล่าพลเรือโทนั้นก็เลยคุยกันนะว่าน่าหงุดหงิดชะมัดนี่มันเหมือนกับเราทำลายอาวุธของตัวเองเลยไม่ใช่หรือไง เรื่องราวแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็จริงแต่ว่าพวกเราเนี่ยสามารถยกเลิกคำสั่ง Buster Call ได้หรือเปล่า ในตอนนี้ดร.เวกาพังได้มอบอำนาจสูงสุดให้โจรสลัดไปแล้วเพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาได้กลายเป็นกบฏเต็มตัว และเราควรมุ่งเน้นไปที่การเอาปาซิฟิต้าเนี่ยกลับมาอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกเราให้ได้ซะก่อน เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เหล่าพลเรือโทจะออกตามล่าบอนนี่ซะตอนนี้เส้นทางการหลบหนีของเธอเนี่ยคือทางออกทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งในตอนนั้นก็จะได้เห็นพลเรือโทโทสะพุ่งเข้ามาแล้วก็ใช้มือเคลือบฮาคิพร้อมกับการใช้นิ้ว10 นิ้วโจมตีใส่บอนนี่ โดยที่เขานั้นมั่นใจมากนะว่าการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยมันจะสามารถปิดชีพบอนนี่ได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว และในช่วงเวลาที่โทสะนั้นโจมตีเนี่ยบอนนี่กับแฟรงกี้ที่หันมาเห็นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าในพริบตานั้นจู่ๆขวานขนาดยักษ์ก็ได้ทุบเข้ามาใส่พลเรือโทโทสะจนเขานั้นจมเข้าไปในดินและก็ถูกจัดการอย่างง่ายดายพวกแฟรงกี้นี่ก็เลยตกใจมากนะว่าอะไรกันมีคนยักษ์อยู่ที่เกาะแห่งนี้เนี่ยนะพวกเขาเป็นใครกันเป็นมิตรหรือว่าศัตรูกันแน่ดอลลี่และก็โบกี้ก็เลยพูดออกมานะว่าพวกเราเนี่ยตรวจสอบใบประกาศจับเพื่อให้แน่ใจนะว่าพวกเราจะจำหน้าเหล่าสมาชิกใหม่ได้แต่หน้าตาพวกนายดูไม่คุ้นเลยแฮะหรือว่าพวกนายเนี่ยจะเป็นนักวิจัยพวกเรามาที่นี่เพื่อรับตัวหมอฟางไปกับพวกเรา แฟรงกี้ก็เลยพูดต่อนะเพื่ออะไรกันลูฟี่คือกัปตันของฉันพวกคุณมีความแค้นกับเขาหรือเปล่าดอลลี่และก็โบกี้ก็เลยตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มว่าเปล่าไม่ใช่แบบนั้นพวกเรามีแต่หนี้บุญคุณที่ต้องใช้คืนพวกเราคือนักรบจากเอลบาฟเป็นพวกพ้องของเขาและเราเนี่ยจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้พวกนายปลอดภัย วันนี้ก็เลยพูดออกมานะว่าลูฟี่ซันจิแล้วก็เวก้าพังอยู่ที่นั่นพวกคุณจะช่วยพวกเขาได้หรือเปล่า พวกดอลลี่ก็เลยพูดออกมานะว่าแน่นอนสิฉันจะพาคนที่มีชื่อเหล่านั้นกลับมาแน่ ว่าแต่เวก้าพังคือคนเดียวกับที่นักวิชาการคนนั้นพูดถึงใช่ไหม และหลังจากนั้นดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยก็ได้สั่งให้ลูกน้องนะพาพวกแฟรงกี้ไปที่เรือ โดยที่แฟรงกี้เขานั้นก็ได้สงสัยนะว่าพันธมิตรคนยักษ์จะใช่คนที่อุซปได้เคยพูดถึงก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ และหลังจากนั้นบูกาและก็ดอเนี่ยก็ได้ขี่เจ้าทะเลไซบอร์กเดินหน้าขึ้นมายังเกาะซึ่งในตอนนั้นบูกานั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าโชคชะตาของพวกเรานี่พลิกผันตลอดเลยแฮะการต่อสู้คนยักษ์นี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะว่าแต่เธอนั้นเคยต่อสู้คนยักษ์มาก่อนหรือเปล่าดอนนั้นก็เลยตอบกลับไปนะว่าเมื่อ20 ปีที่แล้วฉันเคยมีผู้บังคับบัญชาที่เป็นคนยักษ์มาก่อนบูกานั้นก็เลยบอกนะว่าอดีตเธอกำลังพูดถึงซาโลอยู่สินะ แต่ภาพกลับไปที่พวกลูฟี่ซึ่งในตอนนั้นก็จะได้ยินเสียงไวๆนะว่าเราจะย้ายคุณไปไหนมาไหนไม่ได้เนี่ยนะ และเราจะช่วยคุณออกมาจากที่นี่ได้ไงกัน เวก้าพังก็เลยบอกกลับไปนะว่าถ้าเกิดพวกนายเนี่ยพยายามย้ายฉันไปแล้วก็รับรองว่าฉันได้เสียเลือดตายก่อนแน่ ลูฟี่ก็เลยบอกกลับไปนะว่าแต่เราน่ะสัญญาว่าจะพานายออกไปจากเกาะนี้ไม่ใช่หรือไง เวก้าพังก็เลยตอบกลับไปนะฉันน่ะพูดแบบนั้นก็จริงแต่ว่าในตอนนี้ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องปกป้อง ความจริงแล้วฉันจะบอกเรื่องราวอำนาจคำสั่งกับบอนนี่ในตอนที่เธอนั้นโตแล้วก็มีอายุที่มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เธอเนี่ยจะต้องตกเป็นเป้าหมายของรัฐบาลโลกตลอดชีวิตแน่ ซึ่งในตอนนั้นแซทเทิร์นเขานั้นก็ได้ปรากฏตัวในร่างปีศาจแมงมุมยักษ์ โดยที่ซันจิเขานั้นก็ได้พูดออกมานะว่าดูเหมือนเจ้านั่นนะจะเลิกเสแสร้งว่าตัวเองก็เป็นมนุษย์แล้วสินะ เจ้านั้นมีดวงตาที่แปลกชะมัดแล้วก็ดูเหมือนที่ขาของเจ้านั่นน่ะจะมีพิษที่เคลือบเอาไว้กว่า100 ชนิดซึ่งหลังจากพูดจบแซทเทิร์นนั้นก็ได้ใช้ขาพวกนั้นโจมตีพวกลูฟี่ซันจินั้นก็เลยพาเวก้าพังหนีไปส่วนลูฟี่เนี่ยก็ได้หลบการโจมตีแล้วก็บอกว่าซันจิพาเขาหนีไปซะอย่าหยุดถึงแม้ว่าเขาจะร้องด้วยความเจ็บปวดก็ตาม แต่ว่าคิสรุเขานั้นก็ได้เตะซันจิแล้วก็ได้ยิงเลเซอร์ทะลุตัวของเวก้าพังซึ่งหลังจากนั้นลูฟี่เนี่ยก็ได้บอกให้ซันจินั้นพาเวก้าพังหนีไปที่ประตูด้านหลังซะพร้อมกับการที่ลูฟี่กลายร่างเป็นร่างคนยักษ์โดยที่เขานั้นมีใบหน้าที่เหมือนกำลังโกรธและมือซ้ายจับหัวแซทเทิร์นและก็มือขวาเนี่ยบีบตัวคิสรุจนกากเลือดพร้อมกับพูดออกมานะว่าพวกนายทั้งสองคนน่ะรู้ใช่ไหมว่าฉันจะไม่ปล่อยพวกนายหนีไปแน่ ซึ่งหลังจากนั้นซันจิเขานั้นก็ได้พูดนะว่าอย่าเพิ่งตายนะเวก้าพังนั่นนายยิ้มอะไรของนายน่ะ และหลังจากนั้นที่เอ็กเฮดดูเหมือนว่าในตอนนั้นจะได้มีการกระจายสัญญาณซึ่งที่น่าสนใจนั่นคือที่จอภาพเนี่ยมีจอหนึ่งที่เหมือนสัญญาณชีพจรนะฮะซึ่งในตอนนี้ไม่ได้หยุดนิ่งแต่ว่าเนื้อเรื่องนั้นก็ยังไม่ได้บอกนะว่าจอนี้เนี่ยคือสัญญาณชีพจรของเวก้าพังหรือเปล่าและในตอนนี้เวก้าพังนั้นตายหรือยัง แต่ว่าในตอนนั้นก็ได้มีการฉายภาพของเวก้าพังและเขานั้นก็ได้พูดออกมานะว่าสวัสดีโลกทั้งใบฉันคือดร.เวก้าพังนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะฉันมีข้อความหนึ่งที่อาจจะทำให้ทุกคนตกใจ แต่ว่าสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกเนี่ยมันคือความจริงเกี่ยวกับโลกใบนี้ และหลังจากนั้นเนื้อหานี้ก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของตัวเต็มในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ